สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพบพ้อกับสองสาวผู้ไทยคนมุกดาหารสวีเดนคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้พาพี่น้องมาเที่ยวงานไทย festival จ้าอยู่สตอกโฮล์มเนาะ กำลัง ย่างเข้าไปในงานจ้าพี่น้อง เพิ่นพากันจัดงานไทยจ้าจัดทุกปีเนาะปีละเทื่อนะจ้าช่วงกลางเดือนกรกฎา ก็สิมีนักร้องมาจากเมืองไทยจ้าพี่น้องแล้วก็มีอาหารเนาะขาย อาหารเฮากะ ตำบักหุ่งปิ้งไก่ อาหารไทยก็คืออยู่บ้านเฮาแหล้วเนาะจ้ะเนาะแบบเป็นผัดเป็นทอดเป็นหยังก็ว่าไปเนาะ คนหลายหลาย ตอนนี้เวลาก็ประมาณตอนแลงเนาะจ้ะเนาะ ประมาณใน บ่าย 4 โมงนี่ล่ะจ้ะ ได้ยินเสียงเพลงบ่จ้ะพี่น้อง รอบๆเนาะ ซุ้มขาวๆนะคือซุ้มขายแนวกินเด้อจ้าพี่น้อง
มาโกหกว่าบ่มี ลวงตัวทลำเพราะความเชื่อใจของตัวสาย เสียใจเด้โอ้พระเอแต่งมาบ่สวยเสียใจเด้โอ้พระเอแต่งมาบ่สวยเขาเรียกว่ารักเด้อเฮาอยากจะออกของเธอได้สามีพระเจ้าสั่งมาลงขอแต่แห่นางเพื่อสั่งนับไปตั้งมา
มาเด้อพี่น้องมาม่วนนำเดียว หมอลำซิ่ง
ไม่ ต้องเซลรู้ตัวนะคุณ ขนาดแม่ใช้เจ็ดสิบเม็ดยังได้11เพราะรักเด็ก หนุ่มไหนชอบก็เชิญจีบเอาเลยจ้า สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนเท่านั้นสวยไม่เบา ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนอ้วนควายมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ รู้จักได้ ตัวที่ไม่ต้องกลัวหรอกนะนั่นก็เป็นเพราะว่าเราไม่ใช่หนังสือ คนอื่นสวยในแอปมือถือ แต่เราน่ะหรือสวยแบบของแท้ พี่สิว่าบ้านนอกก็ซ้ำขึ้นเชื่อว่านางฟ้านารกแท้ ให้บุญนี้ละกันแล้วแต่นอสนโอเค ไป ตัวแม่เสีย ขอบคุณค่ะ สิบ่ได้ขอบคุณค่ะสิ ขอบคุณค่ะ เมื่อในบ้านในห้องพักอยู่ตอนนี้ เปิดไปเองนะค่ะเปิดไปเองนะ ขอบคุณนะคะขอบคุณ1 ล้าน100 ล้านนะคะ มีน้องสายน้องมีสายนะคะ สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันดาคือว่าก็เต็มใจอ่ะ สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกเลขว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันดา จังแม่นเพิ่นงามเนาะจังแม่นเพิ่นงามเนาะจังแม่นเพิ่นงามเนาะ
พี่น้องโอเออ้อมาเหรอ โอเอ
กินเบียร์หลายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวางวบซ้ายงวบขวาหาหมองเงี้ยวกับพ่อ
คนหลายหลาย
เมื่อฟ้าลิขิตให้ชีวิตผู้ชายคนหนึ่ง ต้องกลายเป็นผู้เสียสละได้ในทุกหนทาง ความรักของเขาจะลงเอยอย่างไร ติดตามได้ใน ไม้อ้อยไฟครับ
ฝากน้ำแนะ
สวัสดีครับ
ก็ย้อนว่า แพง ก็ย้อนว่าแพงลาแต่อาจสิบ่แม่นอายที่พาเจ้าไปฮอดฝั่ง
โอเอพี่น้อง
อาจสิเป็น เอาผู้ครอง อายอาจสิยอมเป็นผู้แพ้ ถึงต้องเสียใจยอมได้เพื่อคนที่อายฮัก เคยหัก น้องสำไทยอายบอกจากใจว่าหักคือเก่าแต่น้องเลือกเขาคนเก่าต้องยอมจากไป เศษไม้บ่อาจขวางตา โตบ่ทวงบ่อาจไปขวางใจหลีกทางให้เพื่อนโดนใหญ่คือเขาเอาหัวพอ สิบ่ตึงบ่รั้งเจ้าไว้ อายเข้าใจทางน้องเลือกอย่างถึงน้ำตาพังบ่เป็นหยังอายสิรักเอา
ร้องได้ร้องช่วยกันให้ฟังหน่อยเอ้า
หักน้อง
ขอบคุณครับ
ติดโตน้องให้หักของเจ้าสมหวัง ยอมเป็นผู้แพ้ ถึงสิถือไฟสูงกับสาง เจ็บเพื่อน้องลา เป็นหยังอายสิเฮ็ดบ่ได้ ให้น้องไปดีให้น้องไปมีความสุข ถึงอายเป็นทุกข์ส่ำใด ก็สิอดเอา อวยพรส่งใจคนที่อายหัก ให้น้องโชคดีกับเขา จากใจ เพื่อนที่เขาของมา ปล่อยไฟ
ขอเสียงคนมีความสุขหน่อยครับ ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีไม่แห้ง มีความสุขร่ำรวยจังซี่ตลอดปีและตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
ที่สำคัญนะ สุขภาพร่างกายแข็งงิกแข็งแรงงิก โอ้ ดีคิวดีคิว
มา
สิบ่บ่รังเจ้าว่าเองให้เข้าใจทางน้องเลือกอย่างถึงน้ำตาพังบ่เป็นหยังอายสิรักเอา หักน้องสำได้ ที่เป็นแค่ไม่อ้อยไป กับพ่อ ได้เป็นโตน้องให้หาของเจ้า สมหวัง ยอมเป็นผู้แพ้ ถึงสิถือไฟสูง ก็สร้างเจ็บเพื่อน้องนางเป็นอย่างอายเสียบ่ได้ ยอมเป็นผู้แพ้ ถึงสิถือไฟสูงก็สร้างเจ็บเพื่อน้องนางเป็นอย่างอายเสียบ่ได้ เจ็บเพื่อน้องนางสุดท้ายอายต้องเฮ็ดให้ได้ ปรบมือหน่อย
ขอบคุณครับ สวัสดีครับโอครับ สวัสดีครับเอครับ คู่แฝดโอเอนะครับ
ลั งเทียก็เป็นโอ
เอาอย่าให้หลงเพื่อนหลงไม่ละเฮาหลงกันก็พ่อให้เพื่อนอย่าหลงเฮา
เอา
หลงเมื่อกี้น้องแคทผ่านไปแล้วนะครับน้องคู่สุภาพรนะครับช่วงนี้เป็นหน้าที่ของคู่แฝดโอเอเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับพี่น้อง
ไปลง ครับผม
เกิดมาเตี้ยตำต่อยหมอยแล้วเอ้า
ไอ้ หยกยวกเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าจ๋า
ฮักสาวยูปีตลา
ประกาศหาเพื่อน
เพลงอัลบั้มใหม่ปะนะ
ประกาศหาป้านงนะจ๊ะตอนนี้เพื่อนรออยู่ลำโพงข้างซ้าย
ไทยรุ่ง
ไทยรุ่งนะจ๊ะป้านงจ๋า
ป้านงมารับรางวัลที่โพงข้างซ้ายหน่อยครับ
รางวัลอะไร
คนหาย
มาสร้างหวาน
คนหายก็มีรางวัล ผมเคยมีประวัติ มีเคยมีเรื่องเล่าเข้ามาเข้าแม่ก็สาวสกลนคร แต่แล้วสาวสกลนครกหากบบ่าวอุดร
สาวสกลหลายใจ
สาวสกลหลายใจบ่น้อ สกลมีบ่ขอเสียงหน่อยเร็ว
สกลไม่หลายใจดอก
ผมสิพาพี่น้องไปยามผู้สาวสกล ไปเที่ยวงาน พระธาตุเชิงชุมของเราสวยงามมาก มา อายหนุ่มอุบลฮักสาวสกลแรกเจอตาหวานมาตกหลุมรักน้องกันวันเที่ยวงานพระธาตุเชิงชุม แรกจีบตาหวานควงเที่ยวในงานสาบานรักคุณตาจ้องตาประสานสาวรุ่นพระธาตุเชิงชุม เห็น เป็น พยาน
และนี่คืออีกวัฒนธรรมหนึ่งของอีสานบ้านเฮาครับ เฮ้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  โอ้ย นอ ละวานคนงามเอ้ย สาวสวยขอเสียงหน่อยจ้า เอ้ยสาวสกล
คนโก ฮักกันมาได้ปีกว่า เจ้าสั่งตัวไอ้ได้ เจ้าสั่งตัวไอ้ได้ นัดกันไว้แล้วก็บ่มา ลาเอ้ยลาเอ้ยขอบคุณครับแม่ครับ อยู่ดีมีแห้งด้วยครับ เอ้ยน้องคงยิ้มดอกเปยเปยเฮ็ดให้พี่
โอ้ได้ทิปหลายเด้
อกหักบ่าวอุบลเสียหลักย้อนหักสาวสกลน้อง จนพี่ชายได้ลงห้อง ได้ของถามแต่งนอน สาวสกลก็บ่ยอมมาหาอายบ่าวพี่ชายลาเอ้ยลาเอ้ย สาวสกลคนจริงใจ อาจอวยไปหาสาวทั้งนครพนม ไปหาสาวนครพนม เออ Let's go อ่ะโอ้โอ้คุณแม่ ขอบคุณครับคุณแม่ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไอ้เลยอกหักอกตรงมาพระธาตุพนมหวังมายาใจ มาพบสาวงามแดนไทยหวังเธอสมใจในบ่าวเมืองอุบล หน้ามนต์สาวนครพนมตะวันคลมเลยตกหลุมอีกคน เธอบอกเห็นแล้วรู้ตน เธอบอกเห็นแล้วรู้ตนว่าสาวเป็นคนดามใจให้ได้บ่เฮ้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  โอ้นอสาวสกลสมใจดีแท้ ดูแลอายสู่อย่างคนอกหักหักแท้แตกมา นางลาวาสิดา คนงามนี้เอ่ยปลื้มใจจังเลยยวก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  ลาเอ้ยความที่เคยว่าจะมีแฟนแล้ว คนเขาบ้านเขาสาสาวนครละพนมนอกลา ตัวข้าเกือบมาตายใจร้ายจริงคน ใจร้ายจริงคน ยวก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  อ่อนยวกยวกด้วยหัวจิตหัวใจ หันไปหาสาวทั้งร้อย
เออ
Hay un restaurante, se llama Aperol. Estamos justo fuera.
ฮะ
Tienes que entrar.
เออเห็นอยู่เฮ้ย ของมันแพงขึ้น ค่าเช่ามันแพงมั้ง เขาเลย
หาซื้อลูกชิ้นก่อนนะ
จ้า ไปซื้อ
พี่อธิบายเขาฟังสิ นี่เราภาคเหนือนะ โนราดำค่ะ เดี๋ยวมีแน่นอนค่ะ
เออ ล่มแล้ว
วันนี้ใครไม่มีผัวขอเสียงหน่อยเร็ว นั่นตัวล่ะ น้องวินเนอร์
สวัสดีครับพี่น้อง
อ่ะเดี๋ยวให้โอกาสน้องวินเนอร์ทักทายสาวๆหน้าเวที
สวัสดีครับพี่น้องวินเนอร์แสงทองเด้อ
บ่ได้บ่ได้แนะนำตัวแบบนี้มันบ่ work เอาฉายาเอาฉายา
สวัสดีครับ ไอ้หนุ่มหำเบลเลอร์วินเนอร์แสงทองครับพี่น้องเด้อ
ปะโท มาเย็ดคักแท้
ครับ
เป็นจะไหนทั้งนี้เมาไปค่ะ
เมาหรอวะเนาะ
อะ เรายังไม่มาขอเสียงหน่อยแล้ว โอ้โห จัดให้ผลงานเพลงนี้เป็นผลงานเพลงที่พี่น้องขอกันเข้ามานะไม่ว่าจะเป็น มาดาม
ครับ
มาดามทั้งหลาย
แมน
นี่จัดให้กันเลยสำหรับผลงานเพลงนี้ค่ะ ใช่ละมาดามจูนเมาไปเนาะ ร้องได้ร้องช่วยกันค่ะ เสียงคนลือ เป็นแรงเศร้า ห่างเป็นเมียเธอ อวดทหารฝรั่ง กันแล้วแต่เขาเอานี่มีสตังค์เขาโบ ดีอ่ะก็พากันว่าไป
ขอเสียงดังๆหน่อยเลย
ชื่นใจ โอ้พี่ชายหนุ่มเสียง ยอดรักขอบใจนักที่พี่เข้ามา ควงนั้นน้อง พร้อม
พาพี่น้องเที่ยวชมเบิ่งซุ้มขายแนวกินเนาะ <laughs> อันนี้ก็เป็นซุ้มขายของมาจากไทยจ้ะพี่น้อง งานไทยเฟสติวัลเนาะ มื้อนี้มีทุกอย่าง มีติบข้าว มีกระด้ง เออ ติ๊บข้าวน้อยก็มี กระโบยก็มีอยู่นะ อ๋อ โอ้ สิซื้ออัน โอ้ย ถ้าซื้ออยู่อันนั้นดอกเนาะ นี่เพิ่นขายของมาจากไทย งาม โอ้ย พุ่นน่ะ เขาเดินกระบวน เดินกระบวน อากาศดีดีพี่น้อง น่ะ เดินกระบวน ใส่ชุดไทยนะ ใส่ชุดไทยย่างเดินกระบวนนะ ร้านขายเหล้าขายเบียร์หลายคัก
เลือกไม่ถูกเลย บอกตรง
ซุ้มตำมะฮุ่ง ร้านตำมะฮุ่งพี่น้อง
มีแต่ยังไม่ทันทำเลย
เออ แคบหมู แคบหมู
นาน
หมูปิ้ง
มันต้องไปกวนกะทิก่อน แต่มีมะม่วงเดือนอยู่ห้าหกลูก
นี่ก็ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า พ่อแม่พี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ให้สาวผู้ไทยคนมุกดาหารสวีเดนนำแน่เด้อจ้า พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า